GIFF News.
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดภาวนาดิษภานุรัตน์ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ GIFF News ค่ะ ช่วงนี้ GIFF News มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของกาแฟค่ะ นักวิจัยเผย ดื่มกาแฟช่วยยับยั้งมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ คนที่ต้องอยู่กลางแดดเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬากลางแจ้ง หรือคนที่ชอบการอาบแดดต้องฟังนะคะ เพราะผลจากการศึกษากลุ่มตัวอย่าง ผู้ชายมากกว่า หนึ่งแสน คนในประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟอย่างน้อย สาม ถ้วยต่อวัน จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งผิวหนังชนิดเบซาเซลล์ น้อยกว่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ดื่มเพียงอย่างน้อย หนึ่ง ถ้วยต่อเดือน มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และยังมีผลวิจัยหนึ่งนะคะ จากดอกเตอร์ฮั่นเจียลี่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบาดวิทยาและโรคผิวหนัง จากโรงพยาบาลสตรีบริกแฮม เมืองบอสตัน ได้กล่าวไว้ว่า ยิ่งกาแฟมีสารคาเฟอีนมากเท่าไร ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คาเฟอีนที่มีอยู่ในน้ำชา ช็อกโกแลต และโคลา ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งผิวหนังชนิดเบซาเซลล์ได้เช่นกัน ซึ่งสารคาเฟอีนจะช่วยขจัดเซลล์มะเร็งที่เกิดจากแสงแดดนั่นเองค่ะ แต่ได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะดื่มกาแฟในปริมาณมาก เพื่อหวังจะช่วยยับยั้งการเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ เพราะการดื่มกาแฟในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลทำให้คุณนอนไม่หลับ ใจสั่น และความดันสูงขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ควรดื่มให้พอเหมาะแก่ตัวเองในแต่ละวันด้วยนะคะ และหากไม่อยากให้รังสีอัลตราไวโอเลตจากแดดทำลายผิวสวยๆของคุณแล้วก็ควรใช้ครีมกันแดดร่วมด้วยค่ะ เรื่องต่อมานะคะ ดิฉันมีวิธีการง่ายๆที่จะดูแลปรนนิบัติผิวหน้าให้สวยใสแถมสดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆของบ้านเราค่ะ นั่นก็คือการบำรุงผิวหน้าด้วยสเปรย์น้ำแร่ค่ะ สำหรับใครที่ต้องออกแดดทำงานกลางแจ้ง หรือสาวออฟฟิศที่ต้องออกไปรับประทานอาหารกลางวันในช่วงกลางวันที่มีอากาศร้อนจัดๆ ก็ควรจะมีสเปรย์น้ำแร่ติดกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ เพราะสเปรย์น้ำแร่มีคุณสมบัติในการบำรุงผิว แถมความเย็นจากน้ำจะทำให้ผิวชุ่มชื่น รู้สึกเย็นผิว เป็นสรรพคุณของของเย็น หรือยาเย็นที่ทำให้หลอดเลือดหดตัว จึงทำให้ผิวรู้สึกสบายขึ้นค่ะ และหากใครตากแดดมาจนหน้าแดงนะคะ จนผิวรู้สึกแสบไหม้ สเปรย์น้ำแร่จะช่วยทำให้หลอดเลือดหดตัว นอกจากทำให้ผิวสดชื่นแล้วเนี่ย ผิวหน้าที่เป็นรอยแดงรอยไหม้ก็จะหายไปด้วยค่ะ ช่วงนี้ GIFF News หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามข่าวสาร กิจกรรมของ Giffarine และสาระดีๆได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ ดิฉันสุดภาวนาดิษภานุรัตน์ สวัสดีค่ะ
GIFF News.